น้องพีเจลูกชายของพุฒและจุ๋ยค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ที่ใครก็ต้องรู้จักคือดีเจพุฒและจุ๋ยวรัทยานั่นเองค่ะ ล่าสุดทั้งคู่เผยภาพอัลตราซาวด์น้องพีเจน้อย จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกัน โพสต์คลิปขณะที่พาจุ๋ยวรัทยาภรรยาอุ้มท้องลูกชายไปตรวจครรภ์พร้อมทั้งเผยว่ามาดูพีเจลูกพ่อกันครับ โตแค่ไหนแล้วนะ คิดถึงอยากเห็นแล้ว ทางด้านแม่จุ๋ยบอกว่ามาตรวจหลายอย่างเลยผลตรวจหมอบอกดูดีไม่มีอะไร ดีใจทุกวันที่ได้มา อยากรู้พัฒนาการเขาว่าถึงไหนแล้ว พร้อมกับเผยภาพอัลตราซาวด์พีเจน้อย ยกมือขวาขึ้นมาแบบเท่ๆ จนพ่อแม่อดไม่ได้ ที่จะทำเลียนแบบแซวความเท่จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ